สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับคลิปนี้ใครชอบพระเนื้อผงสายสมเด็จคล้ายๆสายสมเด็จนะครับผมที่เป็นลักษณะขาวเนียนนะครับผมแหมองค์นี้ไม่ควรพลาดขอบอกเลยองค์นี้เนื้อขาวเนียนมากนะครับซึ่งบางคนไม่เข้าใจคิดว่าเฮ้ยมันเป็นพระที่ไหนไม่ใช่วัดปราสาทอ๋อพูดไปแล้วโอ้ต้องขอไปว่า พระองค์นี้คือพระวัดปราสาทบุญยวาสปีศูนย์หกนะครับผมซึ่งมีคณาจารย์ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมที่ดังๆที่เราเล่นหากันอยู่สะสมกันอยู่ทุกวันเนี้ยนะครับมาปลุกเสกในชุดนี้ทั้งหมดเลยครับต้องบอกว่าทั้งหมดเลยนะ ขลังไม่ขลังก็ลองคิดดูนะครับได้หลายอย่างไม่ว่าได้ผงว่านผงบางขุนพรหมวัดระฆังและกระผงของแต่ละผงของแต่ละหลวงพ่อที่ดังๆนะครับเอามาผสมผสานอยู่ในพระชุดของวัดปราสาททั้งหมดเลยซึ่งผมเคยบอกด้วยว่าพระวัดปราสาทต่อไปจะแพงนะครับพิมพ์ธรรมดาหรือพิมพ์ทั่วๆไปที่เป็นพิมพ์ออกจากวัดปราสาทไม่ต่ำกว่าหลักพันขึ้นไปทั้งนั้นและอาจจะถึงพันกลางๆทั้งนั้นเลยในอนาคตข้างหน้าอันใกล้เนี่ยไม่ไกลหรอกปีสองปีเนี่ยผมว่าแพงแน่ส่วนพระหลวงปู่ทวดเนี่ยไปไกลแน่เป็นหมื่นไม่มีต่ำกว่าเป็นหมื่นไม่ว่าพิมพ์ไหนแม้กระทั่งพิมพ์สมเด็จพระจารย์โตหรือว่าพิมพ์หลวงปู่สุขหรือว่าเป็นพิมพ์ของ หลวงพ่อจงก็แล้วแต่ อ่ะทีนี้เราวกกลับมาที่องค์นี้ก่อนครับ พระองค์นี้นะครับผมเป็นพระล้อพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับผมพิมพ์นี้เป็นพระ ล้อพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมตัดชิด ขอย้ำนะครับผมองค์นี้ตัดชิด และเป็นหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานทางวัดปราสาทที่ล้อพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนิยม ตัดชิดนะครับขอย้ำว่าตัดชิดชิดยังไงครับมาดูนะครับผม เป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับผมมีในเล่มใหญ่ด้วยนะครับนะครับตัดชิดอย่างนี้ครับดูนะครับข้างบนตัดชิดอย่างนี้ ข้างล่างตัดชิดโดยขอบสองข้างนี้ไม่ตัด นะครับแล้วเป็นพิมพ์มาตรฐานของพิมพ์นี้ของเขาเลยนะครับตัดบนตัดล่างเห็นไหมครับ นะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรและความสูงหรือความยาวนะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ เซนติเมตร นะครับผมเพิ่งวัดมาไม่ไม่น่าผิดพลาดเนาะอ่าโอเค เนื้อหาเนียนมากครับองค์นี้นะครับเป็นส่วนผสมสายผงซะส่วนใหญ่นะนะครับที่ผสมลงไปองค์นี้พิมพ์นี้แบบเจ็ดชั้นนิยมตัดชิดนะครับล้อพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมตัดชิดแบบนี้ ผนังจะไม่มีกระแจะนะผมบอกให้เลยนะ องค์นี้นะเฉพาะพิมพ์นี้นะจะไม่มีกระแจะแล้วอีกหลายพิมพ์จริงๆก็ไม่มีกระแจะ นะครับไม่ต้องไปหากระแจะนะครับไม่ต้องถ้าหากระแจะก็ไม่ต้องเช่าไปครับ ผมย้ำตรงนี้ว่าพิมพ์นี้ไม่มีกระแจะทุกองค์ไม่มีกระแจะครับพิมพ์นี้ โอเคนะครับผมด้านหลังจะไม่มีเส้นการปัดแม่พิมพ์ด้วยซึ่งเป็นเส้นขีดขีดขีดซึ่งบางท่านเนี่ยไปยึดหลักตรงนั้นว่าถ้าเป็นสมเด็จข้างหลังจะต้องมีขีดขีดมีต้องต้องรอยปัดแม่พิมพ์ไม่จำเป็นครับ โอ้โหพระวัดปราสาทออกเยอะหลายรุ่นมากนะครับผมไม่ใช่มีเหมือนกันทุกรุ่นครับผมบอกให้เลยนะออกต่อให้ออกเยอะขนาดไหนไม่เพียงพอต่อการที่เขาต้องการเพราะว่าอภินิหารมากมายครับแล้วก็น่าเก็บมากๆคณาจารย์เยอะมาก พิธีใหญ่มาก ใช้แล้วพุทธคุณดีมากเอาผมบอกแค่นี้นะครับผมและต่อไปเนี่ย จะหาได้แต่ละองค์ไม่ว่าพิมพ์ไหนๆก็แล้วแต่ที่ออกจากวัดปราสาทไม่มีต่ำกว่าหลักพันขึ้นไปหลักพันขึ้นไปหมายความว่า สองพัน สามพัน ห้าพัน แปดพัน อาจจะถึงหมื่น เนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยแล้วมาดูกันนะครับระยะอันไม่ไกลด้วยนะไม่เกินอ่ะ สองสาม ปีอ่ะผมให้สูงสุดไม่เกินสามปีอ่ะ พระทุกพิมพ์ไม่จำเป็นต้องหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดไปเป็นหมื่นเป็นแสนแน่นอนนะครับ สมเด็จพระจารย์โตเป็นหมื่นแน่นอน นะครับหลวงพ่อจงอาจจะเป็นหมื่นแน่นอนหลวงปู่สุขอาจจะเป็นหมื่นแน่นอนในพิมพ์ของวัดปราสาทนะ ทุกพิมพ์ทุกเนื้อทุกสีด้วยนะครับมากลับมาเข้าตรงวกตรงนี้ก่อน อ่าความกว้างบอกไปแล้วนะ สองจุดห้า คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะครับผมองค์นี้นะครับพิมพ์แบบนี้ไม่มีกระแจะนะครับย้ำนะไม่มีกระแจะ นะครับผมด้านหลังจะไม่มีปัดแม่พิมพ์นะครับแต่จะมีเส้นเหมือนกับหนอนด้นเหมือนกับปูไต่หรือว่าเหมือนกับปวกเดินเป็นเส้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 นคาบๆนะครับแล้วองค์นี้สวยมากเนียนๆเลยผิวเนียนๆเลยผมบอกให้ใครชอบจัดไปครับเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทไม่ลดงดต่อขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอน นะฮะข้อสำคัญครับต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเงินเก็บถ้าเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมแคปหน้าจอเข้ามาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่ต้องการเช่าบูชา พร้อมเช่าพร้อมโอนเท่านั้นและต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับผมไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจไม่ต้องเช่านะจะได้สบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคเป็นเข้าใจนะครับผมมาครับมาดูเนื้อหากันครับ องค์นี้สวยเนียนตามากนี่มันโพเพแล้ว <coughs> ท่านจะเห็นนะครับตัดชิดบนตัดชิดล่าง นี่นะครับตัดชิดบนตัดชิดล่าง นะครับผม ส่วนขอบไม่ได้ตัดนะครับผม เป็นพิมพ์มาตรฐานหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานของวัดปราสาทนะในพิมพ์ล้อพิมพ์เจ็ดชั้นวัดเกตตัดชิด นะครับแล้วก็ฐานข้างล่างเนี่ยเส้นสุดท้ายนี่ส่วนใหญ่แล้วจะชน จะชนนะครับเป็นพิมพ์มาตรฐานเขาเลยนะครับ นะครับ โอเคเป็นเข้าใจเนาะ มาดูข้างหลังครับ องค์นี้สวยมากนะใครชอบพระแบบสมเด็จเนื้อเนียนตานะไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด เนี่ย จะไม่มีเส้นขีดจะไม่มีนะครับไม่มีไม่มีนะครับผมพิมพ์นี้นะโดยเฉพาะพิมพ์นี้ด้วยนะแต่จะมีเส้นแบบเนี่ยปูไตหนอนด้นหรือว่าปวกเดินอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้แทบทุกองค์ครับ น่าจะเป็นเฉพาะผสมหรือเปล่าส่วนผสมไม่ทำให้ปวกเดินหนอนด้นเป็นอย่างนี้ นะคล้ายๆรอยปัดแม่พิมพ์แบบนี้แต่ไม่ใช่รอยปัดแม่พิมพ์ขวางไม่ใช่ พิมพ์นี้จะไม่มี โอเคนะครับผมเชื่อมือเชื่อใจเอาไปครับไม่เชื่อมือไม่เชื่อใจก็ดูเฉยๆก็ดีใจครับท่านเช่าบูชาไปก็ขอบคุณองค์นี้สวยมากนะผมบอกให้เลยนะแหมอยากจะบอกแชมป์ คมมากครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนโพเพแล้วนะ นะเก็บได้เก็บนะอย่าชะล่าใจครับ พระวัดปราสาทต่อไปแพงครับ สวัสดีครับคลิปนี้เท่านี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามนะ